สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ jk พามาชมกับรถยนต์ทรงสวยๆนะคะ รถบ้านแท้ๆเลยค่ะ มือเดียวป้ายแดงนะคะคันนี้ Ford Fiesta สีน้ำเงินตัวท็อป รถยนต์ปี 2010 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี ตัว S ค่ะ ราคา 129,000 บาทนะคะ ขายตัดสดค่ะ เล่มครบพร้อมโอนด้วยนะคะ ไม่มีชนหนักสภาพแบบเดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิมเจ้าของดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ มีประกันชั้น1เพิ่งต่อแบบเหลือๆไปเลยนะคะ ใช้กันอีกยาวๆค่ะ หมดสิ้นปีนู้นเลยนะคะ ภาษีพรบปี 66 ปลายปีเช่นกันค่ะทุกท่าน มีกุญแจรีโมท มี book service นะคะ พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะคะ multifunction สั่งการด้วยการทำงานด้วยสั่งด้วยเสียงได้เลยนะคะคันนี้ Voice Control ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS สีสวยมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ดูภายในกันนะคะ สวยงามดูดีค่ะทุกท่านพร้อมใช้ด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาความร้อนปกติ สามารถวิ่งทางไกลได้ค่ะ และคันนี้นะคะยังรองรับ E20 ได้ด้วยค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เลือกใช้กันได้เลยค่ะทุกท่าน ยางอะไหล่ด้านหลังมีให้ครบ ช่วงล่างดี ดอกยางหนาๆ สนใจ 129,000 บาท ไปดูไปทดลองขับก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายได้ใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อเข้าไปนัดชมรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ